สวัสดีครับผมจิงโจ้นะครับ Jingjorider นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับผมนี่ เครื่องตัดหญ้าใบ Y นะครับผมตัวนี้นะครับนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับตัวนี้นะครับมีทั้งหมด15 คู่นะครับผม30 ใบนะครับ เป็นใบ Y นะฮะ อันนี้เป็นตัว เรียกว่าเป็นตัวแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ในทรงแบบนี้นะครับ ผมตัวแรกเลยนะฮะ นี่นะครับ ผมดูรอบๆกันครับ นี่นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 8.5 แรงนะครับ ผมนี่นะครับ แรงมากนะครับ ผมนี่นะครับ มีตัวครอบบอลให้เรียบร้อยนะครับ วัสดุดีครับผม เหล็กวัสดุ เกรดหนานะครับ หนามากนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็มีตัวตับมีตัวปรับด้วยนะครับ ปรับใบนะครับ ผมความสูงต่ำนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ การใช้งานนะครับ ตัวนี้จะตัดหญ้าได้ประมาณครึ่งหน้าแข้งของเรานะครับ ผมตัวนี้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สอบถามผมได้เลยนะครับ ยินดีครับผมเรียกว่ามาที่นี่นะครับครบวงจรเลยนะครับ ผม แต่ต้องสั่งก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการผลิตนะครับผม ส่วนราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 37,000 บาทนะครับผม พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สอบถามผมได้เลยนะครับ เครื่องตัดหญ้าใบ Y นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เปิดก่อนน้ำมันก่อนนะครับ แล้วก็เปิดโช้คตัวนี้นะฮะครับผม ตัวนี้คันเร่งนะครับนี่เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูครับ เปิดกุญแจด้วยนะครับกุญแจตรงนี้ครับ ครับ
เปิดไว้ก่อนนะครับ
ตัวนี้ก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับ
แล้วก็มาดูเปิดน้ำมันก่อนเนี่ยครับก็เปิดไปอย่างนี้
น้ำมันครับผมเปิดน้ำมันครับ
แล้วก็ถ้าเครื่องเย็นก็ดึงโช้คมาก่อน
ดึงโช้คมาก่อนโอเค
แล้วก็ตัวนี้ก็ตัวเร่ง
เร่งนิดนึงเร่งนิดนึงเร่งนิดนึงก่อนแล้วก็สตาร์ทเลยครับ
เร่งนิดนึง
เอาเลยครับ บอลบางบัวนะครับอย่าลืมปลดตัวนี้นะถ้าเรียกตัวอะไรครับ
เป็นตัวนี้เป็นตัวที่ว่ากดให้ตัวข้างล่างทำงานครับให้ตัวใบทำงานใช่มันจะเป็นทุกรอบ
บอล อ๋อให้ตัวไปทำงานนะโอเคครับผม ครับผมบอลบางบัวครับ เร่งหน่อยครับเร่งหน่อยเร่งหน่อย นี่นะครับผมเครื่องตัดหญ้าใบ Y นะครับ สนใจนะครับ สอบถามผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นนะครับตัวนี้ขึ้นนะครับ อันนี้คือตัดแล้วนะครับ นี่ตัดแล้วนะครับ โอเคครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างนิดนึงนะฮะ โอเคเยี่ยม ดับเลยนะดับเลยนะดับเลยนะครับ โอเคครับผมสนใจสอบถามผมได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ